สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีโมจิจากช่อง Lollipop Crochet นะคะ วันนี้บีก็มีแบบถักนะคะ เป็นดอกโครเชต์6กลีบแบบนี้ค่ะ เป็นดอกโครเชต์ที่ถักง่ายมากๆเลยนะคะ ถักแค่ 3 แถวเองค่ะ ไหมที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมน้องใหม่จากร้านไหมพรม Lollipop ค่ะ ก็เป็นไหม Cotton Bamboo นะคะ เส้นด้ายก็จะขนาดเทียบเท่ากับตัวของด้ายซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ เนื้อไหมก็จะนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะนะคะสำหรับทำชิ้นงานสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ป่วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไหมจากเส้นใยธรรมชาติค่ะ ส่วนเข็มโครเชต์ก็จะใช้เป็นเข็มเบอร์ 0 นะคะ หรือว่าขนาด 1.75 มิลลิเมตรค่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วไปลงมือถักกันเลยค่ะ เริ่มจากทำห่วงไหมพรมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วถักโซ่ทั้งหมด 6 โซ่ค่ะ จากนั้นก็จะถักเลื่อนห่วงที่โซ่แรกเลยนะคะ เพื่อทำวงกลมค่ะ แถวที่ 1 เราจะเริ่มด้วยการถักโซ่ทั้งหมด 6 โซ่ค่ะ แล้วก็จะถักลาย F ลงในวงกลมเลยนะคะ ต่อด้วยถักโซ่ 3 ค่ะ ถัก F ลงในวงกลมนะคะ ทำซ้ำนะคะก็คือถักโซ่ 3 ค่ะ F ที่วงกลมค่ะ โซ่ 3 นะคะ F ที่วงกลมเลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ โซ่ 3 แล้วก็ถัก F ลงไปค่ะ จบแถวด้วยการถักโซ่ 3 นะคะ แล้วก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะที่โซ่ที่ 3 ค่ะ นับขึ้นไป 3 โซ่นะคะ นับขึ้นไปนะคะ แทงเข็มที่โซ่ที่ 3 ค่ะ ก็จะได้แถวแรกมาแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่2เราจะถักเลื่อนห่วงเข้ามาที่ตัวของห่วงโซ่แรกก่อนค่ะ ก็คือแทงเข็มใต้ห่วงโซ่นะคะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านตัวของห่วงบนเข็มค่ะ แล้วก็จะถักโซ่3เป็นโซ่เริ่มต้นแถวนะคะ ถักลาย F ลงที่ห่วงโซ่นะคะจำนวน3ครั้งค่ะ ถักโซ่3ค่ะ F นะคะ 4 ครั้งที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ แล้วก็จะถักเหมือนเดิมทั้งแถวเลยนะคะ ก็คือจะถัก F จำนวน4ครั้งลงที่ห่วงโซ่ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ จบแถวด้วยการถักโซ่3นะคะ แล้วถักเลื่อนห่วงที่โซ่บนสุดก็คือโซ่ที่3นะคะ แล้วก็แถวที่3แถวสุดท้ายนะคะเราจะถักเลื่อนห่วงเข้ามา2หลักค่ะ ก็คือแทงเข็มใต้ไหม2เส้นแบบนี้นะคะแล้วถักเลื่อนห่วงค่ะ อีก1ครั้งนะคะ โซ่1ค่ะถักลาย X หรือว่าคอทอลงในช่องเดิมนะคะ จากนั้นเราจะถัก F นะคะจำนวน3ครั้งลงที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ ถัก F อีก3ครั้งลงในห่วงโซ่เดิมค่ะ ก็จะเป็นการทำตัวของกลีบดอกแรกนะคะ ข้ามไป 2F นะคะแล้วก็ถัก X ค่ะ ก็จะทำกลีบดอกแบบนี้ลงในทุกช่องเลยนะคะก็คือถัก F 3 ครั้งลงในห่วงโซ่ถัดไปค่ะ ครบแล้วก็ถักโซ่3นะคะ F อีก3ครั้งลงในช่องเดิมค่ะ ข้ามไป2หลักนะคะแล้วก็จะถัก X ค่ะ ได้มา2กลีบดอกแล้วนะคะทำอีก4กลีบค่ะ สำหรับใครที่เริ่มหัดถักโครเชต์หรือกำลังมองหาคอร์สถักโครเชต์แบบละเอียดนะคะ บีแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะกับคอร์สโครเชต์ออนไลน์101 พื้นฐานแน่นถักเป็นทุกอย่างนะคะที่มีเนื้อหาแน่นๆกว่า6ชั่วโมงเลยค่ะในคอร์สนะคะก็จะมีตัวของแบบฝึกหัดถักชิ้นงานจริงด้วยนะคะมีทั้งที่รองแก้วน้ำยางรัดผมโบถักนะคะหมวกแต่งปอมๆตุ๊กตาเป็ดน้อยกระเป๋าลายตาหมากรุกปกเสื้อโครเชต์ผ้าคลุมไหล่สามเหลี่ยมก็เสื้อถักแบบง่ายด้วยค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทาง Line ID @lollipopshop หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ครบแล้วก็ถักเลื่อนห่วงติดกับตัว X แรกของแถวนี้เลยนะคะ แล้วจบงานนะคะด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ตัดไหมเลยนะคะ เหลือยาวแค่พอเก็บปลายไหมค่ะ ได้มาแล้วค่ะกับดอกถักโครเชต์6กลีบแบบนี้นะคะสำหรับขั้นตอนในการต่อดอกนะคะบีจะทำคลิปในวิดีโอต่อไปค่ะก็รอติดตามกันด้วยนะคะบีตั้งใจจะทำเป็นเสื้อต่อดอกแขนสั้นนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะและถ้าชอบไหมพรมตามคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปโครเชต์ใครๆก็ทำได้สวัสดีค่ะ